ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยารับเจาะร่างกายนะคะ เราจะเจาะจมูกกันนะคะหนูน้อยเจาะจมูก เอาแว่นออกให้ป้าหน่อยได้เปล่า ที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนค่ะ เจาะจมูกกันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึง อ่ะขออนุญาตอย่าอย่าถอยหลัง โอเค นั่งยืดตัวตรง โอเค แมนไว้ แมนไว้ น้ำตาไหลแน่นอน เจาะจมูกน้ำตาไหลนะทุกคนนะ มันเป็นเรื่องปกติ ประมาณนี้วันหลังเราจะใส่ห่วงใส่อะไรจะใส่ได้หมดเลยนะ โอเค เข็มใหม่นะคะที่รักเข็มใหม่นะ เจาะจมูกค่ะ เตรียมตัวน้ำตาไหลนิดนึงนะคะ เช็ดหน้าขึ้นหลับตาค่ะ น้ำตาไหลนิดนึง นิดเดียวเราก็หยุดแล้ว นิ่งไว้นะลูกนิ่งไว้นะเดี๋ยวป้าใส่คิ้วนะ ใครอยากเจาะมาหาป้าได้นะคะ ร้านอยู่ตลาดนัดเคหะเทพประสิทธิ์และตลาดนัดคลองถมเมืองจำลองนะคะ ใครอยากเจาะมาหามันน้ำตาไหลตรงนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องเศร้าลูก แฟนไม่ทิ้งลูก เจ็บไหมเอาจริง
เจ็บนิดนึงเจ็บตอนเอาเข้าครับ
นิดนึงนะ แต่เราเข้าใช่ไหมแค่นั้นเองนะอ่ะลองกล้องมาดูซิโอ้โห หล่อไม่ไหวหล่อตะโกนนะใครอยากเจาะมาหาป้านี่คนเจาะอยู่นี่ thank you.